นักล่าฝันขยันทำงาน มื้อนี้สิพามายามโต่งเด้อจ้า มาแต่เช้าเลยจ้ามื้อนี้ ตื่นเช้ามาก็เตรียมตัวมาโลด พ่อน้องแก้มก็เดินทางออกมาก่อนนะคะ ได้หวิงกับกะคุแล้วก็ไป พาไปพู้นจ้า อยู่ในฮ่อมโนนเถียงพู้นเด้อจ้า อันนี้พ่อน้องแก้มก็มาตัดหญ้ารอจ้า แม่ก็เป็นคนมายามโต่งจ้า บ่รู้คือกันจ้าว่ามื้อนี้สิได้ปลาข่อใหญ่ไปต้มบ่ มื้อคืนฝนตกอยู่จ้า ตกบ่แฮง ตกสาดเดียว ถ้าแม่นตกแฮงๆ นี่ก็สิมีลุ้นกันหลายกับการยามโต่งมื้อนี้จ้า เบิ่ง แม่สิพาดึงเบิ่งจ้า เอ๊ะ แนมเบิ่งคือมีแต่บักหอยแท้น้อ สิได้มาต้มมา สิได้ปลาข่อใหญ่มาต้มบ่น้อ เบิ่งจ้า น้ำคือนิ่งคักแท้ เอาลองสอนขึ้นมาเบิ่งกันน่ะ สิได้หยังแหน่ อ้า มีแต่บักหอยอ้อยต้อยจ้า ไปเทใส่คุเบิ่งกันน่ะ มันสิได้เห็นอิหยังบ่ ได้ปลาลูกคอกสองโตจ้า ปลาลูกคอกข่อกับปลาลูกคอกดุก <laughs> ได้อย่างละโตจ้า ก็เลยเอาน้ำใส่ในอันคุให้เพิ่นเนาะจ้า เดี๋ยวเพิ่นสิตาย สิเอาไปปล่อยในหนองท่งพู้นจ้า ได้เรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับตั๊วจ้า พอดีพ่อน้องแก้มเพิ่นก็ตัดหญ้า กำลังสิหอบหญ้าขึ้นรถจ้า ลาวก็กำลังสิกลับคือกัน หอบหญ้ากำลังสิแล้ว ก็เลยฝากกะคุกับหวิงไว้นำลาว ให้ลาวเอาเมือนำจ้า เพราะว่าแม่เอารถมาเนาะจ้า แม่ขับมอเตอร์ไซค์มาจ้า เสร็จแล้วก็เดินทางกลับบ้านจ้า ได้แต่บักหอยไปต้มใส่กินกับตำบักหุ่งจ้า